สวัสดีค่ะ หมกเขียด เตรียมเครื่อง
ปอกหอมกระเทียม ตะไคร้ เตรียมหมกเขียดจ้า
เตรียมเครื่องใส่หมกเขียด ปอกตะไคร้ ปอกกระเทียมไป
มื้อนี้อยู่หน้าบ้าน แดดแหน่จักหน่อย เพราะว่าอยู่พู้นลมมาแล้ว มื้อนี้ลมหนาวมาแล้ว หยัง ฮะ ส่องเบิ่งหยัง ข้าวหอมตัวป่วน <laughs> อย่ากินติล่ะ กะปาดเอาติล่ะ มาเบิ่งเศษน้อยๆ อยู่กระถางตัวนี้ เพราะว่าไอ้น้อยลอกออกจากถังยาง นี่ เขียด ลวกไว้เรียบร้อย ลวกล้างทำความสะอาดแล้ว
โอ้ย โยกหน้าโยกหลังหลายตา เดี๋ยวปอกแล้วจั่งเบิ่ง
ตำเครื่องแล้ว เอาเขียดใส่บัดนี้
เครื่องน้อยบ่จักดอก เขียดตาแอะ เขียดตาอีแอะ
เบิ่งอีหยังในโคกนำแม่จ๋า หอมเบิ่งหั่น
จอมป่วนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ได้ โทรศัพท์เอง ใส่ปลาร้าสามแจก
น้อยโทรมาให้เอาหยังให้
ใส่ชูรส
ค้างแล้วไปรับโทรศัพท์ให้แหน่
ใส่เกลือเล็กน้อย เค็มบ่จังเนาะ รับสิล่ะ รับไว้ ไป หมกเขียดสิใส่ข้าวหอมเด้อบัดพี่น้อง ข้าวหอม
ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ตัดก่อน ปรุงเรียบร้อยละ ห่อหมกบัดพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิได้จักหมก คันมันสะท้อนแสงแดดก็อวย สะท้อนแสงแดดก็อวยทางใหม่ สิบ่เห็น มันสิมืด
เห็นอยู่
ห่อน้อยๆ มันจั่ง โอ้ย คือเป็น ห่อน้อยๆ มันจั่งอันเปื่อยไว บ่ห่อใหญ่ หอมเอ้ย สมควรไปอีกแล้วพุ่น ก็ได้เบิ่งเพิ่นสุกดอกพี่น้องเอ้ย ไปอีกแล้วพุ่น น้ำไก่พุ่นแหละ ไปแม่ไปเอา หยังลูก มาทูจ่าในนี้ไว้ ทูจ่าป้าลุงในนี้ไว้
สิไปไส
หอมเอ้ย ไปไส ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งซึ่งหรือหนึ่งหวดวะ
เนี่ย ไอ้สี่หมกน่ะ
เอาอีกแล้ว โอ้ย คือฮ้อนแท้ แดดตากแดด
แดดบ่ทันวิด ค่ำอีกจักหน่อย ฮ่มกำลังมา
โว้ย
พิมคือว่าสิไปบ้านหมู่ มื้ออื่นสิ มึงสิไปอยู่บ่
โอ้ย อย่าเพิ่งมาลูก
เบิ่งกระต่ายอยู่เกิบแม่จ๋าหั่น
พี่มาเก็บอันนี้พี่ เก็บของให้แม่เร็วๆ เก็บของเก็บขวดนี่ เก็บไปให้มันเป็นระเบียบ มันสุดท้ายล่ะ สุดท้าย
เอาไปไว้คุณบอก
ใบนี้แหละ เอาหวดมาใส่ หวดอยู่ใส่หมู
นี่เด้ เอาหวด เออ อยู่นี่
เออ หวดมาใส่
หวด
บ่เข้าค่ะ
อุ่นแล้วเนาะ
หวดใส่ เอาฟืนใส่นำ เอาถ่านใส่อีก
ขวดเอาเป็นขวดเมื่อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ถ้าแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หมกเขียด อาหารอีสานบ้านเฮา กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ยามใดก็แซ่บยามนั้น
เอาสั่นเดียวก็พอ
ใส่หวดได้จักหมก
สามหมก สี่หมก ห้าหมก หกหมก เจ็ด แปด ไปแปดหมกพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อ มื้อนี้หมกเขียดเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่หัว
ใส่หม้อ
อืม
หม้อนึ่งมาค้างไว้ละ กำลังมีอายทวนๆ ปิดคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า คลิปนี้จบไปเพียงส่ำนี้แล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า